สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาไถนารอบที่สองจ้ะ หลังจากที่เราไถฮดไปแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาสิมาไถเป็นรอบที่สองจ้ะ ไถเสร็จรอบนี้ก็ หว่านข้าวแล้วก็ปั่นได้เลยจ้ะ หว่านข้าวแล้วก็ปั่นตีดินได้เลยพี่น้อง หลังจากที่ไถรอบที่สองแล้วจ้ะ เริ่มต้นแรกเลยเราก็เริ่มไถจากกลางตรงกึ่งกลางงานนาเลยเนาะพี่น้อง ไถรอบที่สองนี่เราสิบ่ให้มีร่อง เราสิบ่ให้มีร่องกลางนาจ้ะ เพราะว่าเราพร้อมเตรียมพร้อมที่สิหว่านข้าวจ้ะ เราสิเริ่มไถจากกลางต่างกลางงานนาเลยพี่น้อง เราสิไถแล่นไป ไถแล่นไปแล้วเวลาแล่นกลับมาก็แล่นกลับมาคลองเก่าน่ะจ้ะ คลองเก่าของคลองไถเราน่ะจ้ะ เขาจั่งสิบ่เป็นร่องพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้าว่าไถแล้วสิสวยงามส่ำใดจ้า นี่เป็นการไถนารอบที่สองจ้าพี่น้อง สำหรับงานนางานนี้ก็เป็น สวนน้ำเต้าเนาะจ้า เป็นงานนาที่บุหลันปลูกน้ำเต้าไว้ตอนช่วง หน้าแล้งนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไถแล้วก็ งามจ้ะแปลนดีจ้ะ ดินก็ซุ่มดีพี่น้อง สามารถหว่านข้าวได้เลยจ้ะนี่ ดินซุ่มๆนี่ หว่านข้าวแล้วก็ปั่นดินกลบเลยจ้ะ ปั่นดินตีดินกลบเลยพี่น้อง ลูกน้ำเต้าแห้งไปแล้ว <laughs> ไถกบลูกน้ำเต้าแห้งไปแล้วจ้าพี่น้อง เก็บขึ้นบ่หมดจ้า ดินซุ่มๆก็ยังมีไงอยู่เนาะจ้ะ นี่เวลาไถก็ยังไงอยู่จ้ะพี่น้อง ดินนวลนวลจ้ะพี่น้องนี่ ไถรอบที่สองจ้ะนี่ดวนดินนวลงามคักพี่น้อง เป็นตาหว่านข้าวเกิดดีอยู่จ้ะดินซุ่มๆซะหรอ นี่จ้ะ หลังจากที่เราไถฮุดนาแล้วเราก็มาไถรอบที่สองเนาะจ้ะพี่น้อง ไถสองรอบจ้ะ เสร็จแล้วเราก็หว่านข้าวจ้ะ อันนี้เป็นนาของบุหลันเองบุหลันก็สิหว่านข้าวก่อนจ้ะแล้วค่อยปั่นกบสองรอบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบุหลันสิถ่ายทำ คลิปการปั่นนาหว่าน หว่านข้าวแล้วก็ปั่นกบสองรอบนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบุหลันสิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะการปั่นนาสองรอบจ้ะ ข้าวนาหว่านจ้ะเฮ็ดข้าวนาหว่าน หว่านแห้งจ้ะพี่น้องหว่านข้าวเปลือกเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวติดตามบุหลันไว้เดี๋ยวบุหลันสิ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งจ้า จ้าพี่น้อง เอาไปเอามาก็ค่ำมืดแล้วจ้ะพี่น้องบ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะ <laughs> มาไถค่ำๆเนาะพี่น้อง มาไถค่ำๆจ้ะไปมาก็ค่ำมืดแล้วจ้ะนี่ได้เปิดไฟไถแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ <laughs> เอาก็ บุหลันก็ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องมันมืดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นแล้วจ้ะนี่ บรรยากาศแบบว่าสิให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งช่วงแบบ ไถแล้วว่าสิงามส่ำใดเนาะจ้ะ บ่ได้เห็นซ้ำจ้ะมันมืดก่อนจ้ะพี่น้อง เอากะซั้นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า บุหลันก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อจ้า คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกๆคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้บุหลันก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า